เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม QRITO นะครับ เราอยู่กันกับเกม Subnautica part ที่สิบนะฮะ ซึ่ง part นี้นี่ก็ผมก็ตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะทำอะไร แต่ว่าขอไปเก็บพวกไปตามล่าหาพวกไอ้ material นะฮะ อะไรวะเขาเรียกอะไรเอ่อแบบชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ ของของเริ่มขาดแล้วตอนนี้นะฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกไปเก็บไอสัตว์สร้างอย่างเดียวเลย โอเค part นี้เราก็จะมาหาทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควอตซ์เป็นไทเทเนียมเป็นอะไรก็ช่างนะครับ เราจะเก็บมาให้ได้มากที่สุดนะฮะ โอเค ไปกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปเกรดนี่ก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ ซ่อม Seamoth แป๊บนึงเอาไอ้สัตว์กูไม่ได้จะขึ้น เออโอเค ไหนวะกูยังไงวะ อ่า ตึดตึดตึดที่จริงผมว่ามันหน้าหน้าหน้ามันจะซ่อมให้เลยนะฮะ เวลาเราแบบเอาไปจอดบนไอเนี่ย เวลาเราไปจอดบนเออจอดในที่จอดอ่ะ เออ ใน Seamoth Dock อ่ะ ให้มันให้มันแบบซ่อมให้เองเลยไม่ได้เหรอ เฮ้ย นี่มันที่กูเคยทิ้งไว้นี่หวะ ไอ้เชี่ยแม่งโคตรมาตกถูกที่เลย Mercury โอเค ประหลอดนะฮะ นะ ได้จาก อ่า ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะฮะ สองท่านดิ เออ มาบอกผมนะฮะ ว่า Mercury เป็นประหลอดนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร โอ้เย่โอเค แล้วก็มีคนบอกให้ผมสร้างไอ้เนี่ย อะไรวะ ไอเป็น เฮ้ย อะไรวะเนี่ยแค่ปะการังรูปแบบใหม่เนี่ย หรือว่ายังไงอะรู้สึก texture มันไม่เหมือนที่ผมเคยเห็นนะฮะ ไอตัวเนี้ย เป็นเขียวๆอย่างเงี้ย คืออะไรก็ไม่รู้ โอเค ช่างแม่งก่อน ตอนนี้เราเก็บ โอ้โห กูก็ลืมไอ้เหี้ย ช่องแม่งเต็ม เดี๋ยวกูกลับไปเคลียร์ช่องก่อน เออ เออ ต่อต่อ แล้วก็มีคนบอกให้ผมสร้างนี่ฮะ ไออะไรวะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นบอลแก้วอะไรไม่รู้นะฮะ อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างให้อยู่นะครับ ขอ กูขอแบบรวบรวม รวบรวมชิ้นส่วนก่อนนะฮะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีของนะครับ แล้วก็ตู้ปลาด้วยนะฮะ อควาเรียมตัวนี้เดี๋ยวจะสร้างแล้วก็เอามาติด ติดไว้ตรงไหนดี ผมว่าจะไปติดไว้ชั้นล่างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปแป๊บนึง อ่า ตรงนี้ว่าจะเอาอควาเรียมมาติดไว้แล้วก็ทำเป็นกระจกนะฮะ น่าจะโอเคเลย เดี๋ยวสร้างแม่งเลยแล้วกันตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ลืมลืมลืมนี่ว่าจะลดลดคำหยาบนะฮะ ผมลืมตัวผมลืมตัว ขอโทษทีนะฮะสำหรับ คำหยาบนะฮะมันเป็น มันเหมือนกับมันยังแก้ไม่ได้ฮะยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับก็ มันเป็นนิสัยนะครับ เหมือนกับว่ามันยังไงอะเป็นบุคลิกไปแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงไอ้คำเรื่องคำหยาบอะไรพวกนี้ ต้องขออภัยแล้วกัน โอเค คือถ้าคุณมาเล่นเกมเดี๋ยวคุณจะรู้เองนะฮะมันเหมือนเป็น feeling นะฮะ ไม่ควบคุมไม่ได้อะปากไอสัตว์เออนี่ไงเหมือนกูพูดจะ <laughs> พูดอีกละ <laughs> เย้ยอ่ะไงเมื่อกี้ก็พูดนะฮะขอขอโทษจริงๆ มันเป็น อารมณ์นะฮะมัน เปลี่ยนกันยากนะครับ ต้องขออภัย เฮ้ยเอ๊ะอะไรวะเนี่ยเอ้ยเหี้ยไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรวะ โอ้ ปกติลีมันไม่ใช่รูปร่างอย่างนี้นะฮะไอคอนมัน สงสัยเปลี่ยนไอคอนผมก็เลยงงเลย โอเค เอ้ยไม่ใช่ ทางนี้ผิดผิดโอเคเนียบละ เอ้ยไม่ใช่ เออน่าจะตรงนะนะ นี่ไงสวยไหม แล้วก็เอากระจกนะครับ แปลงอ๋อ น้ำจะรั่วปะเนี่ย <laughs> ชั้นนี้จะเป็นกระจก นั่นไง <laughs> แม่งกระจกไปหมดแล้วโอ้ย หงุดหงิด เอาคืนก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ ไอ้โอเค นะฮะ ผมจะไปหาจับปลาสวยๆมาไว้ในนี้นะครับโอเคเออได้คุยแล้วไอสัตว์ ได้คุยแล้ว quest ประจำวันนี้ก็คือไปหาปลามาแล้วก็เอาของมาด้วยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมวางไอ้ beacon ก่อนไอ้นี่คือตัวส่งสัญญาณนะครับ เอาไว้บอกเรานะครับว่าเวลาแบบ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บ อ่าแล้วเราก็ เราสามารถ edit มันด้วยได้ด้วยนะฮะตรงมาข้างหน้าแล้วก็ edit นะผมตั้งเป็น base นะฮะเป็นฐาน มันจะส่งสัญญาณมาเราไปที่ไกลนะฮะว่าตรงนี้แม่งคือฐานของผมอะไรประมาณนี้อืม ไปฮะ โอเค <coughs> ปึ๊บ ไหนไหน อ๋อแล้วก็ analyze นะฮะมีคนถามก็นี่ฮะสร้างอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอา fragment เข้ามาใส่เลยฮะมันจะมันจะ generate ของมันเองนะครับแค่นี้แหละนะ โอเค รอบนี้ผมกะจะไปแบบยาวๆเลย ต้องหาของยาวๆครับก็เลย เอาลำนี้ไปเลยเอา Cyclops ไปเลยนะฮะ โอเคเยี่ยมเยี่ยม ตรงนี้น่าจะควอดเยอะมาก ผมจะ จอดอยู่แถวนี้ก่อนนะฮะเอาควอดเยอะๆแล้วค่อยไปหาโซนที่มันมีไทเทเนียมมี copper อะไรพวกนี้นะฮะ พอโซนที่ราบแบบนี้จะมีควอตเยอะมากนะฮะ ดูละ เออผมก็สงสัยนะว่าแบบ ปลาเนี่ยมันจับ มันจับได้แบบ มันจับปลาแบบไหนได้บ้างวะ อยากได้ปลาสวยๆนะฮะ ไม่รู้ว่าปลาแบบไหนบ้าง ต้องลองดู ไหนว่า อ่าฮะ เจอละอ่าไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เราจะเก็บทุกอย่างที่เราเก็บได้มานะครับ ปรึ๊บปรึ๊บ นี่เก็บแม่งให้หมดเลยอุ้ยไอ้เหี้ย แหลกแหลก frame rate ตกครับขออภัย ปลอด แล้วก็ ซอลนะครับ ปึ๊บเก็บให้หมด โอ้โหมันดูดิสวยว่ะ อยากลงไปลึกๆจริงๆอะเดี๋ยวผมขอเวลาแบบตั้งตัวก่อนนะ สำหรับคนที่อยากให้ผมไปผจญภัยอะไรสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ยเออ เดี๋ยวจัดให้นะครับขอแบบ ทำฐานที่มั่นให้มันมั่นคงซะหน่อยก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปสำรวจใต้ทะเลลึกเลย โอ้ยโอ้ยผมลืมลืมเอาของใส่ กำกำกลับกลับโอ้โหดู <laughs> ดูออกซิเจน จะตายหาเอา โอเค ข้างในนี้หินโคตรเยอะ ตายตายตาย <laughs> โอ้ยยานแม่งหมุนไอ้สัตว์ยานแม่งหมุน โอ้ย
Caution, mild dehydration detected.
ผมว่าทางทางเดียวนะ สละยาน โอ้ยเฮียแม่งไปแล้ว ผมต้องขึ้นฝั่งนะฮะซีมอสก็ไม่ได้อยู่ในยานไอสัตว์โอ้ยตายละ ร้อยเมตรจะเคกูจะขึ้นทันไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเฮีย ระทึกชิบหายครับ เออผมเสีย Cyclops ไปแล้วว่ะไอเวน โคตรซวยอ่ะ ไม่รู้มันจะไปตกอยู่ไหนคราวเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย เรื่องใหญ่เลยครับตอนนี้ <laughs> ไปหมดแล้วทุกอย่าง หายไปกับ Cyclops เลย <laughs> โอ้ย ดีนะขึ้นฝั่งทันอ่ะ แม่ง ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้ เฮ้ยนี่ผมเพิ่งรู้จริงๆนะว่าแบบมันกัดซอจนอันนี้ไอ้นี่ได้อ่ะเออแม่ง จิตตกเลยอ่ะ กูได้ quest เพิ่มแล้วเนี่ยคือ เราต้องไอ้นี่ฮะต้องเอาโมดูลไปอัปเกรด Cyclops นะครับ อะไรวะเขาเรียกโมดูล ที่มันเป็นฮิวอ่ะเออเป็น ฮูเขาเรียกฮิวหรือฮูวะอะไรไม่รู้ ที่มันจะอัปเกรดไอ้เนี่ยครับ สร้างเอาไปอัปเกรด Cyclops นะฮะ ให้มันแข็งแกร่งขึ้น แต่มัน ผมคิดว่านะมันน่าจะอยู่ ในยาน Cyclops อะ ไอ้ fabricator ที่มันสามารถสร้างอัปเกรดได้อะโอ้โหแม่งเป็นเป็น texture ไม่ทำไมเป็นอย่างงี้สงสัย bug นะฮะ ให้ตายเหอะ โคตรเลวร้ายเลยโอเคผมว่า part นี้ผมขอจบก่อนนะฮะเดี๋ยวขอ ไปหาวิธีก่อน <laughs> กูจะทำยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม เจอกันโอ้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมพูดก่อน ผมคิดว่านะฮะอันนี้คือ ในเออออโรรานะฮะไอยานลำใหญ่ๆนะฮะคือมันมี ยังไงให้เราไปซ่อมใช่ป่ะ แล้วตอนเราไปซ่อมอ่ะมันจะมีไอ้นี่ครับอะไร มันจะมี อัปเกรดโมดูลอยู่นะฮะใช้สำหรับยาน Cyclops นะฮะ ซึ่งผมคิดว่า ที่ผมอัปเดตใหม่เนี่ยเออที่ผมซื้อของแท้มาเนี่ยผมว่ามันน่ามันน่าจะมีแบบ อัปเกรดโมดูลอย่างอื่นอยู่นะฮะในนั้นที่ เพราะว่าที่เราเล่นก่อนหน้านี้มันมันมีแค่อันเดียวนะครับแต่ผมไปดูของฝรั่งนี่แม่ง แม่งมีประมาณ สามสี่ อันได้นะครับผมก็เฮ้ยทำไมกูมีอันเดียววะ ก็เลยว่าจะไปดูอีกรอบนะฮะโอเค part หน้าน่าจะประมาณนี้แหละ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ